แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ หลังเกษียณคิดว่าชีวิตจะสงบสุข แต่ค่ำคืนหนึ่งกลับพบเรื่องราวที่สั่นสะเทือนหัวใจความลับในสนามรบที่เขาปิดบังมานานได้ย้อนกลับมาเคาะประตู ถึงบ้านใครคือเงาลึกลับที่ตามหลอกหลอน และความจริงอันดำมืดนั้น จะเปลี่ยนชะตาของเขาไปตลอดกาล ค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า แม่ทัพภาคที่เพิ่งเกษียณนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้โยก สายตาเหม่อมองออกไปในความมืด กลิ่นหญ้าเปียกจากฝนตกเมื่อบ่ายยังอบอวล เสียงจักจั่นร้องประสานกับเสียงหมาเห่าเป็นระยะ บรรยากาศรอบบ้านเงียบเกินไป เงียบจนหัวใจเต้นแรงกว่าปกติ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินหินหลังบ้าน ก้าวหนักและชัดเจน ช้าพอให้เขารับรู้ว่ามีคนตั้งใจมา แม่ทัพภาคหายใจช้าลง มือจับพนักเก้าอี้แน่น ดวงตาจับจ้องไปทางความมืดที่เคลื่อนไหว แสงไฟจากเสาไฟฟ้าที่ไกลออกไป ส่องให้เห็นเงาร่างหนึ่งสูงใหญ่ เดินตรงเข้ามา เหมือนรู้ว่าที่นี่คือจุดหมาย ความเย็นแผ่วผ่านต้นคอ เหมือนมีใครจ้องมองจากด้านหลัง เสียงไม้แห้งแตกใต้ฝ่าเท้ายิ่งทำให้ใจสั่น ความทรงจำสมัยสนามรบผุดขึ้นอย่างฉับพลัน นี่ไม่ใช่ฝัน นี่ไม่ใช่คนที่ผ่านทาง มันคือการมาปรากฏตัวที่มีเจตนา และเจตนานั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา เสียงลมหายใจของแม่ทัพภาคชัดเจนขึ้น หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก เขาไม่เคยรู้สึกเปราะบางเช่นนี้มาก่อน ชายร่างสูงหยุดยืนที่รั้วไม้ นิ่งเงียบ ไม่มีคำพูด มีเพียงเงาที่ทอดยาวบนพื้นดินเปียก แม่ทัพภาคลุกขึ้นช้าๆ เสียงขาเก้าอี้ลากกับพื้นไม้ดังสะท้อน เขาก้าวไปใกล้หน้าต่าง แสงไฟสลัวสะท้อนเข้าตาเขา ชายคนนั้นยกมือขึ้น ในมือถือซองเอกสารเก่า กระดาษเปียกน้ำฝนจนมุมงอ เขาวางซองนั้นบนรั้ว แล้วถอยหลังเพียงก้าวเดียว แม่ทัพภาคนิ่งงัน สมองเต็มไปด้วยคำถาม ใครกัน ทำไมถึงเลือกเวลานี้ และทำไมถึงรู้จักบ้านหลังนี้ เขาเปิดประตูไม้เสียงดังเอียด ฝีเท้าเหยียบพื้นดินชื้นช้าและมั่นคง เมื่อเดินไปถึงรั้ว ซองกระดาษนั้นยังคงอยู่ แต่ชายร่างสูงหายไป ราวกับไม่เคยมีตัวตน แม่ทัพภาคหยิบซองขึ้นมา เนื้อกระดาษเย็นและเปียก เขาฉีกเปิดด้วยความระแวดระวัง ข้างในเป็นเพียงรูปถ่ายเก่า รูปถ่ายสนามรบเมื่อหลายสิบปีก่อน ในรูปมีเพื่อนร่วมรบ5 คน แต่ตรงมุมขวามีใบหน้าที่เขาไม่เคยเห็น ชายแปลกหน้า ยืนเคียงข้างทหารที่เขารู้จักทุกคน แม่ทัพภาคขมวดคิ้ว ความทรงจำในวันนั้นชัดเจน เขาไม่เคยเห็นชายคนนี้ในสนามรบ แต่ในรูปกลับปรากฏชัดเจนราวกับอยู่ตรงนั้นจริง เสียงสุนัขเห่าไกลออกไป เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนที่ใกล้เข้ามา แม่ทัพภาคหันไปมองทางทุ่งหญ้า แสงไฟแวบวาบเหมือนเงาสะท้อนโลหะ มือของเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความแก่ชรา แต่เพราะความรู้สึกว่ามีบางสิ่งตามมา บางสิ่งที่ผูกพันกับอดีตที่เขาอยากลืม เขารีบกลับเข้าไปในบ้าน ปิดประตูแน่น วางรูปถ่ายบนโต๊ะไม้เก่า แล้วนั่งลงตรงข้ามมัน สายตาไม่ละจากใบหน้าคนแปลกหน้าในรูป เสียงเคาะประตูดังขึ้น หนึ่งครั้ง สองครั้ง ชัดเจน ช้า และมั่นคง แม่ทัพภาคสะดุ้ง เขาไม่เปิดทันที แต่ยืนเงี่ยหูฟัง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเองที่ดังไม่หยุด เขาหยิบตะเกียงน้ำมันขึ้น แสงไฟส่องไปทั่วห้อง เงาของเขายาวเหยียดบนผนัง แต่มีเงาอีกเงาหนึ่งเคลื่อนไหวตามโดยไม่ตรงกัน เขาหันขวับไป ไม่มีใคร มีเพียงเก้าอี้ไม้โยกที่ขยับเบาๆ เหมือนมีคนนั่งอยู่ก่อนหน้าไม่นาน แม่ทัพภาคกัดฟันแน่น ตัดสินใจเปิดประตูออกไป ความมืดภายนอกโอบล้อมทุกทิศทาง ไม่มีผู้ใด ไม่มีฝีเท้า แต่บนพื้นหินหน้าบ้าน มีรอยเท้าเปียกชัดเจน รอยเท้าที่หยุดอยู่ตรงหน้าประตู เขาก้าวถอยหลัง มือกำรูปถ่ายแน่น แล้วพลันเห็นว่าที่ด้านหลังรูปถ่าย มีข้อความลายมือสั่นๆ ความลับยังไม่ตาย แม่ทัพภาคขนลุกซู่ เสียงลมแรงพัดจนหน้าต่างกระแทกผนัง เขารีบหันไปเก็บซองกระดาษ แต่ซองหายไป ทั้งที่เมื่อครู่ยังวางอยู่บนโต๊ะ เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังจากในบ้าน จากห้องด้านในที่ควรจะว่างเปล่า แม่ทัพภาคค่อยๆก้าวเข้าไป ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม เขาเปิดประตูห้องนอน บนเตียงมีรูปถ่ายอีกใบ ใบหน้าคนแปลกหน้าในรูปเก่า แต่คราวนี้ไม่ใช่ภาพหมู่ เป็นภาพถ่ายเดี่ยว และเบื้องหลังคือบ้านหลังนี้ แม่ทัพภาคหายใจไม่ทั่วท้อง เขารู้แล้วว่าคนแปลกหน้านั้นไม่ใช่เพียงใครก็ได้ เขาคือผู้ที่เกี่ยวพันกับชีวิตเขาอย่างลึกซึ้ง และยังคงติดตามมาจนถึงวันนี้ แม่ทัพภาคยืนนิ่ง เสียงหัวใจดังชัดในอก ดวงตาจ้องรูปถ่ายบนเตียง ภาพนั้นทำให้เขาเย็นวาบทั้งร่าง มือสั่นเล็กน้อย เขาหยิบรูปขึ้นมา กระดาษแข็งแต่มีคราบน้ำเก่า เหมือนถูกเก็บไว้นานหลายสิบปี แสงตะเกียงส่องให้เห็นตัวอักษรด้านหลัง เป็นลายมือที่เขาจำได้ ลายมือของลูกน้องคนสนิท แต่ลูกน้องคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วในสนามรบ ตัวหนังสือเขียนว่า เขากลับมา แม่ทัพภาครู้สึกเหมือนโลกหมุน ความทรงจำสมัยสงครามผุดขึ้น เสียงปืน เสียงระเบิด เสียงเพื่อนร่วมรบร้องตะโกน เขาสูดหายใจลึก พยายามควบคุมตัวเอง แต่แล้วเสียงฝีเท้าในบ้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เขาหันขวับไปทางโถง แสงไฟส่องเพียงครึ่งเดียว อีกครึ่งถูกความมืดกลืนหาย ในเงานั้นมีการเคลื่อนไหว แม่ทัพภาคก้าวถอยหลัง มือเอื้อมไปหยิบมีดสั้นเก่าที่แขวนบนผนัง เหล็กเย็นจัดแต่ทำให้ใจมั่นคงขึ้นเล็กน้อย เสียงฝีเท้าหยุดกระทันหัน ความเงียบปกคลุม เงายังคงอยู่ นิ่งเหมือนกำลังเฝ้าดูเขา แม่ทัพภาคตะโกนถาม แกเป็นใคร แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมลอดเข้ามาทางหน้าต่าง เขาตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า แสงตะเกียงส่องตาม แต่เมื่อถึงจุดที่เงานั้นยืนอยู่ กลับไม่มีใคร พื้นไม้ยังอุ่น เหมือนเพิ่งมีคนเหยียบผ่าน กลิ่นเหงื่อและดินยังลอยอวน ทันใดนั้น เสียงประตูห้องเก็บของดังปัง เหมือนมีคนปิดจากด้านใน แม่ทัพภาครีบวิ่งไป ผลักประตูออกทันที ในห้องเก็บของมืดสนิท มีเพียงกลิ่นอับและฝุ่นเก่า เขาจุดไฟส่อง ตรงชั้นไม้มีลังเก่าๆวางเรียง หนึ่งในนั้นถูกเปิดออก ข้างในมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ปกหนังซีดเก่า มีคราบเลือดแห้งติดอยู่ตรงมุม แม่ทัพภาคหยิบขึ้นมา เปิดหน้ากระดาษแรก ตัวอักษรบรรยายวันที่และเหตุการณ์ในสนามรบ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุก คือทุกหน้าเขียนชื่อของเขา ทุกภารกิจ ทุกการตัดสินใจ ทุกการสั่งการ ถูกบันทึกอย่างละเอียด ทั้งที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เขาพลิกหน้าต่อไป จนถึงหน้าสุดท้าย มีเพียงประโยคเดียว ฉันอยู่ในบ้านนี้ แม่ทัพภาคหายใจติดขัด เขาหันขวับมองรอบห้อง แสงไฟส่องให้เห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวตรงมุม แต่เมื่อส่องตรงไป ไม่มีใคร เสียงไม้บนเพดานลั่นเอียด เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างบน แต่บ้านนี้ไม่มีชั้นสอง แม่ทัพภาคค่อยๆก้าวถอยหลัง แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังข้างหู ท่านยังจำข้าได้หรือไม่ เขาสะดุ้ง หันไปทันที ไม่มีใคร แต่กลิ่นเหงื่อและควันปืนกลับแรงขึ้น แม่ทัพภาควิ่งออกจากห้องเก็บของ กลับไปที่ห้องโถง โต๊ะไม้ที่เคยวางรูปถ่าย ตอนนี้มีรูปเพิ่มขึ้นอีกหลายใบ รูปทั้งหมดเป็นภาพเขาในช่วงวัยต่างๆ บางรูปเขาไม่เคยถ่ายมาก่อน เขารีบหยิบดู รูปหนึ่งเป็นภาพเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้โยก เหมือนที่เขานั่งเมื่อค่ำนี้ แม้แต่เสื้อตัวเดียวกัน และเบื้องหลังมีเงาร่างสูงยืนมองอยู่ แม่ทัพภาคใจสั่น มือสั่นเกือบทำรูปตก เสียงประตูบ้านดังเอียดเปิดออกเอง ลมแรงพัดเข้ามาจนตะเกียงดับ ความมืดปกคลุม เขาหยุดนิ่ง หูฟังเสียงรอบด้าน มีเพียงเสียงฝีเท้าเดินช้าๆ เข้ามาใกล้ แม่ทัพภาคตะโกนออกไป แกต้องการอะไร เสียงตอบกลับดังมาจากความมืด ความจริง เสียงนั้นไม่ใช่ของคนแปลกหน้า เป็นเสียงที่เขารู้จักดี เสียงของลูกน้องคนสนิทที่เสียชีวิตไปแล้ว แม่ทัพภาคยืนนิ่ง น้ำตาคลอเบ้า เขาพูดเบาๆ เจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ แต่เสียงนั้นกลับหัวเราะเบาๆ ท่านต่างหากที่หนีไม่พ้น เงาร่างค่อยๆปรากฏ ชายร่างสูงเหมือนในรูป ใบหน้าเต็มไปด้วยแผลเป็น แววตาแข็งกร้าวและเจ็บปวด แม่ทัพภาครู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางสนามรบอีกครั้ง เสียงระเบิดแว่วมาในโสตประสาท กลิ่นดินปืนชัดเจน เขายกมีดสั้นขึ้น แต่ร่างนั้นไม่หวั่นไหว กลับก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว แม่ทัพภาคถอยจนติดผนัง เขาพูดเสียงสั่น เจ้าต้องการแก้แค้นใช่หรือไม่ ร่างนั้นหยุด สายตาจ้องเขาแน่นิ่ง ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ข้าไม่ตายเพราะศัตรู ข้าตายเพราะคำสั่งของท่าน แม่ทัพภาคใจหายวาบ ภาพเหตุการณ์เก่าแล่นกลับมา คืนที่เขาสั่งถอนทัพ แต่มีหนึ่งกองกำลังถูกทิ้งไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ และลูกน้องคนสนิทคือหนึ่งในนั้น เขาแทบยืนไม่ไหว น้ำหนักความผิดกดทับหัวใจ ร่างตรงหน้าเดินเข้ามาอีกก้าว แต่คราวนี้แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดมากกว่าความโกรธ แม่ทัพภาคพูดเสียงสั่น ข้าไม่ได้ตั้งใจ ร่างนั้นยิ้มเศร้า ก่อนเอ่ยว่า ตั้งใจหรือไม่ ก็ไม่ต่างกัน ทันใดนั้น ไฟตะเกียงติดขึ้นเอง ห้องทั้งห้องสว่างวาบ แต่ร่างนั้นหายไป เหลือเพียงรูปถ่ายเก่า ตกอยู่ตรงเท้าแม่ทัพภาค เขาก้มลงเก็บ และพบว่ารูปถ่ายใบนี้ คือภาพเขานอนหลับอยู่บนเตียงในคืนนี้ แม่ทัพภาคตัวแข็งทื่อ เขาหันไปมองห้องนอน ประตูค่อยๆเปิดออกเอง ภายในห้องมืดสนิท มีเสียงหายใจแผ่วๆดังออกมา แม่ทัพภาคยกมีดสั้นขึ้นอีกครั้ง และก้าวเข้าไปอย่างช้าๆ เสียงหายใจชัดขึ้นทุกก้าว เมื่อเขาไปถึงปลายเตียง สายตาส่องไปที่เงามืด บนเตียง มีร่างคนหนึ่งนอนอยู่ ร่างนั้นหันหน้าไปทางเขา ใบหน้าคือเขาเองในวัยหนุ่ม ในชุดเครื่องแบบแม่ทัพ แม่ทัพภาคยืนนิ่ง ดวงตาไม่กระพริบ ภาพตรงหน้าทำให้ลมหายใจติดขัด ร่างที่นอนอยู่เหมือนเงาสะท้อนของอดีต เสียงนาฬิกาไม้ในบ้านดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนเสียงฆ้องในสนามรบ แม่ทัพภาคยกมีดสูงขึ้น มือสั่นแต่สายตายังจ้องแน่วแน่ ร่างบนเตียงลืมตาขึ้น ดวงตาคมกริบวาววับ สายตานั้นเต็มไปด้วยความกร้าว แต่แฝงด้วยความเศร้า แม่ทัพภาคก้าวถอยหลัง ขาของเขาแทบไร้แรง เสียงหัวใจดังเหมือนกำลังระเบิดในอก เขาพูดเสียงแผ่ว เจ้าคือข้าเองหรือ ร่างนั้นยิ้มบางๆ ริมฝีปากขยับ ข้าที่ถูกทิ้งไว้ในสนามรบ แม่ทัพภาคกัดฟันแน่น ไม่ข้าไม่ได้ทิ้ง แต่เสียงในใจตะโกนตรงข้าม ความจริงที่เขาเก็บซ่อนมานานกลับพุ่งทะลัก ร่างบนเตียงลุกขึ้นนั่ง เงาของมันยาวเหยียดบนผนัง เหมือนร่างสูงที่มาปรากฏก่อนหน้านี้ ทุกสิ่งเริ่มเชื่อมโยง แม่ทัพภาคขยับถอยจนชิดผนังห้อง มีดในมือหลุดร่วง เสียงกระทบพื้นก้องสะท้อน เขาสั่นสะท้านทั้งร่าง ร่างหนุ่มลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ก้าวเข้ามาใกล้ ก้าวช้าแต่มั่นคง แต่ละก้าวเหมือนเสียงกลองศึกกระแทกใจ แม่ทัพภาคหลับตาแน่น เสียงในหัวดังระงม เสียงลูกน้องที่เคยตาย เสียงเพื่อนร่วมรบที่ถูกลืม เสียงร้องขอที่เขาไม่เคยตอบ ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้น ความผิดของท่านจะไม่จบง่ายๆ แม่ทัพภาคลืมตา ร่างหนุ่มหยุดยืนตรงหน้า ยื่นกระจกบานเล็กออกมา กรอบไม้เก่าแตกบิ่น แม่ทัพภาครับมาอย่างลังเล แสงตะเกียงสะท้อนในกระจก เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ แต่ใบหน้าที่สะท้อนกลับคือใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล เขาสะดุ้ง ปล่อยกระจกตก แตกกระจายทั่วพื้น เสียงก้องสะท้อนเหมือนเสียงปืนแตก ร่างหนุ่มก้มลงเก็บเศษหนึ่ง แล้ววางลงบนมือแม่ทัพภาค นี่คือส่วนที่ท่านปกปิด เลือดจากมือไหลออกทันที เศษกระจกบาดลึก แม่ทัพภาคจ้องเลือดแดงสด ความทรงจำเก่าไหลทะลักกลับมา คืนที่ฝนตกหนัก คืนที่เขาสั่งให้ถอนทัพ คืนที่ลูกน้องร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ และเขาหันหลังให้ แม่ทัพภาคทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลริน เสียงสะอื้นสั่นในอก ข้าผิดจริง ร่างหนุ่มยืนนิ่ง สายตาคมจ้องลงมา ก่อนเอ่ยว่า เมื่อยอมรับความจริงก็จะเปิดเผย ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้น แรงหนักและต่อเนื่อง แม่ทัพภาคสะดุ้งเฮือก ร่างหนุ่มหายไปทันตา แม่ทัพภาคหอบหายใจแรง สายตามองไปยังประตู มือสั่นกุมบาดแผล เสียงเคาะยังคงดังไม่หยุด เขาเดินโซซัสโซเซไปที่ประตู เปิดออกช้าๆ แสงไฟภายนอกส่องเข้ามา ไม่มีใคร แต่บนพื้นหน้าบ้าน มีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ เก่าและเปียกชื้น แม่ทัพภาคหยิบขึ้นมา น้ำหนักหนักผิดปกติ เขาวางกล่องบนโต๊ะ ค่อยๆเปิดฝาออก ข้างในคือเครื่องแบบแม่ทัพสมัยหนุ่ม เต็มไปด้วยคราบเลือดเก่า และกระดุมทองขาดหายหลายเม็ด ในกล่องยังมีจดหมายอีกหนึ่งฉบับ ลายมือคุ้นเคย เป็นของลูกน้องคนสนิทที่ตายไป เขาเปิดออก ข้อความสั้นๆเพียงประโยค ท่านต้องรับผิดชอบ แม่ทัพภาคมือสั่น เสียงลมพัดแรงขึ้นจนไฟตะเกียงสั่นไหว เงาในบ้านแกว่งไกวไปมา เหมือนมีร่างหลายร่างล้อมรอบ เขาตะโกนออกมาเสียงดัง พวกเจ้าอยากให้ข้าทำอะไร เสียงหลายเสียงดังตอบพร้อมกัน เสียงทุ้มต่ำ เสียงแหลมสูง เสียงแหบพร่า สารภาพ แม่ทัพภาคทรุดเข่าลง น้ำตาไหลไม่หยุด เขากำหมัดแน่น ข้าจะสารภาพทุกสิ่ง ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ในบ้าน แต่จากทุกด้าน จากหน้าต่าง จากผนัง จากพื้นใต้ฝ่าเท้า เสียงดังพร้อมกัน เหมือนกองทัพนับร้อยกำลังเคาะเป็นจังหวะเดียวกัน แม่ทัพภาคตะโกนสุดเสียง หยุด ข้ายอมแล้ว ทุกเสียงเงียบกริบ ความเงียบปกคลุมทั่วบ้าน มีเพียงเสียงหอบหายใจของเขาเอง แต่แล้ว เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อท่านยอมรับ ความจริงทั้งหมดจะปรากฏ แม่ทัพภาคเงยหน้าช้าๆ สายตามองไปยังรูปถ่ายบนผนัง รูปทั้งหมดที่แขวนไว้ เปลี่ยนไปเป็นภาพการตายของลูกน้องในสนามรบ เลือด ไฟ ความสิ้นหวัง ทุกภาพเหมือนมีชีวิต แม่ทัพภาคกรีดร้องสุดเสียง ภาพเหล่านั้นไหวสั่น ก่อนแสงไฟดับลงทั้งบ้าน ในความมืด มีเพียงเสียงหนึ่งดังชัด เสียงของเขาเองในวัยหนุ่ม หัวเราะเย็นเยียบ เจ้าไม่อาจหนีตัวเจ้าเองได้ แม่ทัพภาคทรุดลงอีกครั้ง ร่างกายสั่นสะท้าน และความมืดเข้าครอบงำ แม่ทัพภาคลืมตาอีกครั้ง ร่างกายหนักเหมือนหินถ่วง เหงื่อชุ่มทั่วใบหน้า ห้องทั้งห้องยังมืดสนิท เขาขยับตัวช้าๆ เสียงพื้นไม้ดังเอียด หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ความรู้สึกเหมือนถูกใครจ้องอยู่ไม่หาย สายตาปรับเข้ากับความมืดทีละน้อย ภาพรอบตัวเริ่มชัดขึ้น รูปถ่ายบนผนังกลับหายไปหมด เหลือเพียงผนังเปล่าๆ แม่ทัพภาคหายใจแรง มือคว้าไปที่โต๊ะ เศษกระจกยังคงอยู่ บาดแผลที่ฝ่ามือยังสด เขาพยายามลุกยืน แต่เข่าอ่อนจนแทบล้ม เสียงบางอย่างดังแว่วจากห้องนอน เสียงกระดาษพลิกเบาๆ แม่ทัพภาคกัดฟัน เดินไปอย่างระมัดระวัง เมื่อเปิดประตู ไฟตะเกียงกลับติดขึ้นเอง บนเตียงมีสมุดบันทึกเล่มเก่า เล่มเดียวกับที่เจอในห้องเก็บของ แต่ครั้งนี้เปิดอยู่ตรงกลางเล่ม ตัวหนังสือบรรยายชัดเจน คืนวันที่ฝนตกหนัก แม่ทัพสั่งถอนทัพ แต่ปล่อยให้กองร้อยหนึ่งติดอยู่ เสียงร้องขอความช่วยเหลือถูกละเลย แม่ทัพภาคสะดุ้ง ทุกคำคือความจริงที่เขาพยายามลืม มือเขาสั่นจนสมุดร่วงลงพื้น เสียงดังสะท้อนก้องทั้งห้อง เขารีบก้มลงหยิบ แต่สมุดกลับพลิกหน้าเอง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรู้ ทันใดนั้น เสียงกริ่งประตูบ้านดังขึ้น แม่ทัพภาคสะดุ้งเฮือก เขาไม่เคยติดกริ่งไฟฟ้าในบ้านหลังนี้ เสียงกริ่งยังดังต่อเนื่อง ดังจนเหมือนก้องในหัว เขาก้าวออกจากห้องนอน ไปยังประตูหน้าบ้าน มือเอื้อมไปจับลูกบิด เหล็กเย็นเฉียบ เขาเปิดออกช้าๆ แสงสว่างจากไฟฉายส่องเข้ามา ชายสองคนในชุดทหารยืนอยู่ หนึ่งในนั้นเอ่ยเสียงเข้ม แม่ทัพเรามีคำสั่งสอบสวน แม่ทัพภาคนิ่งงัน ดวงตาเบิกกว้าง สอบสวนเรื่องอะไร ชายอีกคนยื่นแฟ้มเอกสาร ปกเขียนว่าคดีลับสนามรบ ด้านในคือรายงานเก่า เกี่ยวกับการหายตัวของกองร้อยหนึ่ง แม่ทัพภาครู้ทันที เรื่องราวที่เขาพยายามซ่อนมาทั้งชีวิตกำลังถูกเปิดโปง เสียงหัวใจดังชัด แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงความกลัว เป็นความอับอายและสำนึกผิดที่ถาโถม ชายชุดทหารถามเสียงเข้ม ท่านมีอะไรจะสารภาพหรือไม่ แม่ทัพภาคอ้าปาก แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เขาเหลือบมองไปที่ข้างหลัง ในเงามืดของบ้าน เงาร่างหนุ่มยืนอยู่ ร่างเดียวกับที่เขาเห็นบนเตียง กำลังจ้องเขา แววตาแข็งกร้าว แม่ทัพภาคหันกลับไปที่ทหาร พูดเสียงสั่น ข้ามีสิ่งที่ต้องเล่า ทหารทั้งสองมองหน้ากัน หนึ่งในนั้นหยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมา กรุณาพูดทุกอย่าง แม่ทัพภาคหลับตา เสียงลูกน้องในอดีตแว่วเข้ามา เสียงกรีดร้อง เสียงขอชีวิต เขาสะอื้น คืนนั้นข้าสั่งถอนทัพ ข้าปล่อยพวกเขาไว้ ข้าเลือกเอาตัวรอด ทหารจดบันทึกทุกคำ แสงไฟฉายส่องเข้ามาแรงขึ้น เงาร่างหนุ่มในบ้านกลับยืนสงบนิ่ง รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า แม่ทัพภาคก้มศีรษะต่ำ น้ำตาหยดลงพื้นไม้ เสียงทหารบอกว่าคำสารภาพนี้จะถูกส่งต่อ แต่ทันใดนั้น ไฟฉายดับวูบ ความมืดปกคลุมอีกครั้ง เสียงทหารทั้งสองเงียบหาย แม่ทัพภาคหันมองรอบตัว ไม่มีใครอยู่หน้าประตู ไม่มีแสงไฟ มีเพียงกล่องไม้เก่า วางอยู่ตรงบันไดบ้าน เขาเดินไปเปิด ข้างในไม่ใช่เครื่องแบบ แต่เป็นเครื่องบันทึกเสียงกำลังเล่นซ้ำคำสารภาพของเขาเมื่อครู่ เสียงของเขาดังชัด สะท้อนก้องไปทั่วบ้าน ข้าปล่อยพวกเขาไว้ ข้าเลือกเอาตัวรอด แม่ทัพภาคยืนช็อก เครื่องบันทึกเล่นซ้ำไม่หยุด ร่างหนุ่มในเงามืดหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่เต็มไปด้วยความเศร้าและประชด แม่ทัพภาคทรุดลงอีกครั้ง ปิดหูแน่น แต่เสียงยังดังอยู่ในหัว ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นรอบบ้าน เหมือนทหารนับร้อยกำลังเดินเข้าใกล้ เสียงกลองศึกดังสอดประสาน แม่ทัพภาคเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เขาตะโกน หยุด ข้าจะชดใช้ทุกสิ่ง ทุกเสียงเงียบกริบ ความสงบปกคลุม ร่างหนุ่มก้าวออกมาจากเงามืด ยื่นมือมา ถ้าเช่นนั้นตามข้ามา แม่ทัพภาคลังเล แต่สุดท้ายก็ยื่นมือออกไป ทันใดนั้น ไฟทุกดวงในบ้านติดสว่าง และเขาก็ไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว แม่ทัพภาคตื่นขึ้นมา ลมหายใจหนัก ร่างกายเบาหวิวเหมือนลอยอยู่ในอากาศ รอบตัวเป็นทุ่งหญ้ากว้างไกล ท้องฟ้าแดงเรื่อเหมือนยามสงคราม กลิ่นควันปืนจางๆลอยมากับลม เสียงฝีเท้าทหารดังก้อง เหมือนกองทัพทั้งกองกำลังเดินเข้ามาใกล้ แม่ทัพภาคหันไป ทหารนับร้อยยืนเรียงแถว ทุกคนคือใบหน้าที่เขารู้จัก ใบหน้าของลูกน้องที่เสียชีวิต พวกเขายืนนิ่ง สายตาจ้องตรงมา ไม่มีใครพูด มีเพียงความเงียบที่กดทับจนหายใจลำบาก แม่ทัพภาคทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลริน ข้าผิด ข้าไม่ได้ช่วยพวกเจ้า ทหารทุกคนก้าวเข้ามาพร้อมกัน เสียงฝีเท้าสั่นสะเทือนพื้นหญ้า แต่ไม่มีความโกรธ ไม่มีอาวุธในมือ มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมา คือร่างหนุ่มที่แม่ทัพภาคเห็นมาตลอด เขายืนตรงหน้า ใบหน้าเหมือนภาพสะท้อนในอดีต ท่านสารภาพแล้ว เสียงของเขาหนักแน่น แต่การสารภาพไม่ใช่การชดใช้ แม่ทัพภาคตัวสั่น แล้วข้าต้องทำอะไร ร่างหนุ่มยื่นมือออกมา จงเดินเคียงข้างเรา จงรับรู้ความทุกข์ที่เราเผชิญ จงไม่หนีอีก แม่ทัพภาคลังเล แต่ก็เอื้อมมือออกไป ทันใดนั้นภาพรอบตัวเปลี่ยนไป เขากลับมาอยู่ในสนามรบ เสียงปืนดังสนั่น ควันคลุ้งไปทั่ว ทหารนับสิบร้องตะโกนเรียกชื่อเขา แม่ทัพภาคหันมองรอบตัว นี่คือคืนที่ฝนตกหนักในอดีต คืนที่เขาสั่งถอนทัพ ทุกอย่างเกิดซ้ำตรงหน้า ทหารตะโกน แม่ทัพ เราติดอยู่ อย่าทิ้งพวกเรา แม่ทัพภาคยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรง นี่คือโอกาสอีกครั้ง เขาจะเลือกอย่างไร ร่างหนุ่มหันมามอง ท่านจะหนีอีกหรือไม่ แม่ทัพภาคกัดฟัน ชูดาบขึ้น ครั้งนี้ข้าจะอยู่ เสียงทหารเฮลั่น พวกเขาเคลื่อนพลไปข้างหน้า แม่ทัพภาควิ่งเคียงข้าง ไม่มีการหันหลัง แต่ทันใดนั้น ภาพทุกอย่างหยุดนิ่ง เสียงปืนเงียบ ควันจางหาย สนามรบกลายเป็นเพียงเงามืด ร่างหนุ่มยิ้มบาง นี่คือสิ่งที่ท่านต้องเผชิญ ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนอดีต แต่เพื่อยอมรับมัน แม่ทัพภาคหายใจแรง เขามองรอบตัว ทหารทั้งหมดหายไป เหลือเพียงเขาและความว่างเปล่า ร่างหนุ่มเอ่ยต่อ การชดใช้ไม่ใช่การย้อนเวลา แต่คือการแบกความจริงไว้จนกว่าจะหมดลมหายใจ แม่ทัพภาคหลับตา น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพูดเสียงสั่น ข้ายอมรับแล้ว ร่างหนุ่มก้าวถอยหลัง ร่างกายค่อยๆจางหาย เสียงสุดท้ายทิ้งไว้ในอากาศ เมื่อท่านตื่นขึ้น ความจริงจะไม่ซ่อนอีก แม่ทัพภาคสะดุ้ง ลืมตาขึ้นในบ้านเก่า เขานอนอยู่บนเก้าอี้ไม้โยก แสงแดดอ่อนลอดผ่านหน้าต่าง บรรยากาศสงบ บนโต๊ะไม้ มีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ ข้างในไม่มีสมุดไม่มีเครื่องแบบ มีเพียงจดหมายฉบับหนึ่ง แม่ทัพภาคหยิบมาเปิด ลายมือไม่ใช่ของลูกน้อง แต่เป็นลายมือของเขาเอง เขียนไว้เมื่อหลายปีก่อน ข้อความมีเพียงว่า อย่าลืมความจริง แม่ทัพภาคยืนนิ่ง หัวใจเบาลง เขายิ้มเศร้า ความหนักในอกคลายตัว เสียงนกก้องกังวานนอกหน้าต่าง แสงแดดอบอุ่นสาดเข้ามา ราวกับชีวิตเริ่มต้นใหม่ แต่เมื่อเขาหันไปมองผนัง รูปถ่ายกลับมาอีกครั้ง ทุกภาพคือรอยยิ้มของลูกน้องที่เสียชีวิต ไม่มีเลือด ไม่มีไฟ มีเพียงความสงบ แม่ทัพภาคหลับตา กระซิบเบาๆ ข้าจะไม่หนีอีกแล้ว ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในบ้าน ไม่ใช่หัวเราะเย้ยหยัน แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ เสียงของลูกน้องที่เขาเคยรัก แม่ทัพภาคยิ้ม น้ำตาคลอ เขารู้แล้วว่าเรื่องราวสิ้นสุดตรงนี้ อดีตไม่สามารถเปลี่ยน แต่หัวใจสามารถยอมรับ เขาลุกขึ้นยืน แสงแดดอาบร่าง บ้านเก่าอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง นี่คือการผ่าดวงวิกฤตครั้งสุดท้าย และครั้งนี้ แม่ทัพภาคพบสันติที่แท้จริง